รับซื้อดาวเรืองดอกละกี่บาท สวัสดีค่ะ ที่นี่รับซื้อดาวเรืองใช่ไหมคะ สวัสดีครับ ใช่ครับ ที่นี่เป็นร้านรับซื้อดาวเรืองครับ รับซื้ออย่างไรคะ ขอรายละเอียดด้วยค่ะ ทางร้านของเรารับซื้อเป็นดอกครับ ดอกละเท่าไหร่คะ ราคาดอกไม้ขึ้นอยู่กับขนาดของดอกครับ เล็กสุดก็ประมาณดอกละสิบสตางค์ ใหญ่สุดก็ประมาณดอกละบาท อาจจะมีถูกกว่านี้หรือแพงกว่านี้ขึ้นอยู่กับกลไกของตลาดในช่วงนั้นๆครับ เน้นไหมคะว่าต้องเป็นสายพันธุ์อะไร ไม่เน้นครับ เรารับซื้อหมดครับ แต่ก็ต้องดูก่อนว่าดอกไม้ที่ปลูกเป็นสายพันธุ์อะไร ดอกมีสีอะไร ลักษณะดอกเป็นแบบไหนครับ ตอนนี้ทางสวนได้เพาะเมล็ดหรือปลูกดาวเรืองไปแล้วหรือยังครับ คือว่าที่สวนตอนนี้ชุดแรกกำลังจะเก็บได้ค่ะ แต่ว่าไม่รู้ว่าสายพันธุ์อะไร และมีอีกชุดหนึ่งนะครับ ที่เรากำลังวางแผนจะลงต่อ ถ้าหากว่าทางร้านรับซื้อจริง ๆนะคะ ทางร้านของเรารับซื้อแน่นอนครับ ชุดที่กำลังจะออกดอกก็ต้องรอดูก่อนนะครับ ว่าดอกออกมามีลักษณะและสีเป็นแบบไหน ส่วนชุดที่กำลังจะวางแผนลงต่อ แนะนำให้ใช้เมล็ดพันธุ์หรือต้นกล้าจากทางร้านครับ ถ้าใช้สายพันธุ์จากทางร้านนะครับ จะได้มั่นใจว่าเป็นสายพันธุ์ที่ดีมีคุณภาพ ให้ผลผลิตที่ตรงตามความต้องการของตลาด โอเคค่ะ เดี๋ยวชุดต่อไปจะสั่งเมล็ดพันธุ์จากทางร้านมาปลูกนะคะ โอเคครับ ยินดีต้อนรับครับ ยินดีให้บริการครับ